โดน 5P แทงตายแต่ตอนนั้นยังไม่ได้ stream ก็เลยมา stream ผมก็เลยมาก็โดนวน loop อยู่อย่างเงี้ยฮะ แล้วตะเกียมันดันมีทองสุกอยู่ด้วยนั่นก็คือเฮียยง ผมเคยเอาเฮียยงหายไปรอบนึง วันนี้มา stream แบบดึกๆฉุกละหุกหน่อยผมเลิกงานมากะมาคุยกับ น้อง ในแก๊งนะครับที่จะทำแต่ว่า อันนี้มัน มาเจอ story ที่ โดน 5P แทงตายแต่ตอนนั้นยังไม่ได้ stream ก็เลยมา stream ผมก็เลยมา ก็โดนวน loop อยู่อย่างเงี้ยฮะ แล้วตะเกียมันดันมีทองสุกอยู่ด้วยนั่นก็คือเฮียยง ผมเคยเอาเฮียยงหายไปรอบนึง ก็ไม่รู้ว่าทองสุกจะเข้ามาด้วยหรือเปล่า ยังไง คือเอาจริงๆคือตอนนี้ผมลำบากมากเลยแก๊งผมมีอยู่12คนนะผมพูดเลยแก๊งมีอยู่12คนนะครับสำหรับไดฟุกุเนี่ย แล้วก็วูก็ยังไม่เยอะมาก แต่ตอนนี้โดนแก๊ง tier 1 tier สูงสุดทั้ง2แก๊งนั่นก็คือ ผมไม่รู้ว่าทองสุกจะเข้ามาแจมด้วยหรือเปล่าเพราะว่ามันมีประเด็นกับเฮียยงเนี่ย ก่อนที่ผมจะสลบเนี่ยเฮียยงมาชนผมก็ไม่แน่ใจว่า จะทำยังไงแล้วแก๊งเนี่ย จะขึ้นได้ดี ตอนนี้ก็ต้องมานั่งคิดแล้วว่าแก๊งจะขึ้นดีหรือเปล่าเพราะมันโดนกระถินหลายทางแล้ว
โทษ
ยังไงก็ฝากติดตาม น้องๆในแก๊ง ที่ อยู่ในแก๊งผมด้วยเดี๋ยวผมจะโพสต์ไว้หน้าเพจอีกทีนึง แล้วก็ฝากติดตาม5พยัคฆ์ทองสุข ไม่รู้ว่าใครจะมาแจมกับ story นี้หรือเปล่านะฮะผมก็รอดู แต่ผมคิดว่า ถ้าเขาจะมาซุนสองแก๊งเนี้ยผมจำเป็นต้อง ไม่รู้ว่าจะต้องหาผู้ช่วยหรือเปล่า แล้วผมจะมี กำลังมากพอที่จะเจรจาให้ใครมาช่วยผมด้วยหรือเปล่า เพราะว่าที่ผ่านมาผมมีแค่5พยัคฆ์เท่านั้น แต่วันนี้ว่ามันหักกันไปก็เลยแบบไม่รู้จะ <laughs> แต่ตอนนี้ก็มันเกิดกลายเป็นว่าผมก็กลับหา5พยัคฆ์ไม่ได้แล้วก็ทองสุขเฮยงก็มาสุดท้ายเนี่ยมันก็ต้องเจอ2แก๊งนี้ ต้องดูต่อไปครับว่าผมจะเอายังไงต่อกับสำหรับไดฟุกุที่มีอยู่12คน จะหาใครมาช่วยได้ไหมหรือว่าเราต้องเล่น12คน เจอกับทั้งหมด40อัพ มันก็ผมว่า ถ้าเป็นในเรื่อง story อ่ะมันก็ค่อนข้างเข้มข้นอยู่เหมือนกันว่า ตรงเนี้ยมันจะไป จบที่ตรงไหนแล้วผมจะเอาตัวรอดกับเหตุการณ์นี้ยังไง <coughs> ผมจะเอาตัวรอดจากเหตุการณ์นี้ยังไงดีอะไรเงี้ยฮะ ยังไงก็ฝากเป็นกำลังใจให้สำหรับไดฟุกุ ห้าพยัคฆ์ทองสุกอะไรเงี้ยครับ เฮียยงอ่ะ เฮียยงไม่ได้ติดใจกับ 5P แล้วใช่ไหมครับปัจจุบัน เฮียยงถ้าติดใจใครสักคนหนึ่งอาจจะเป็นผม เพราะว่าผมเคยให้เขาไปรอบนึง มันอาจจะเป็นประเด็นก็ได้ แล้ววันนี้เฮียยงถ้าใครได้ดู stream เดี๋ยวผมจะมาสรุปให้ฟังตอนสุดท้าย ถ้าใครได้ดู stream เฮียยงจะพูดมาผมว่าทำไมไม่ให้น้องเอามันหาย
เข้าไว้ก่อนนะครับพี่
อาวุธ ก็ของพวก
แล้วก็ไป OC ข้างนอกแป๊บนึง
อาวุธ ที่ได้มาเนี่ยก็คือของน้องๆทำ
แต่โดน 11วัน
เข้าได้ทุกวัน
สำหรับใน IC ในมุมผมอ่ะผมก็มองว่า
ถ้าไม่ติด OC
ที่ผ่านมาผมไม่ได้มีทรัพย์สิน ผมไม่ได้มีเงินถุงเงินถังเก็บ เพราะว่า เราไม่ค่อยมีเวลา เราฟาร์มมาได้เท่าไหร่เราก็ให้แก๊งไปหมด สุดท้ายเนี่ย ผมออกมาผมมีไม้เบสแค่ชิ้นเดียว รถผมก็คืนแก๊ง เงินผมก็มีอยู่นิดเดียว ผมคงไม่ได้ยอม ผมคิดว่า ไม้เบสที่ติดตัวผมอยู่ตอนเนี้ย ผมก็มีสิทธิ์ที่จะหวงมัน ถูกไหม ก็รอดูครับว่าผมจะแก้ไขปัญหาตรงนี้ยังไงอะไรอย่างเงี้ย
ศพแม่งเด้งว่ะ
<laughs> เชียร์เล้ง